อย่างอื่นอาจจะทำไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราดูว่า ธุรกิจของเรามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์กับสังคมเนี่ย ก็ต้องมองในภาพที่ครบ นะครับ ตัวเราเองในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการ การที่เรา สามารถมองได้ครบนะครับ ก็สามารถที่จะดูว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย เป็นประโยชน์ได้มากน้อยขนาดไหน นะฮะนี่คือที่มาของการที่เรากำหนด เป้าหมายนะฮะกำหนด ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้อย่างชัดเจนและเห็นภาพว่า สิ่งที่เราจะทำให้คืออะไร นะฮะ จากตรงนี้นะครับก็ส่วนใหญ่จะไปเป็นเรื่องของกิจกรรมที่เราทำใน เกือบ 20 ปีที่ผ่านมาที่เราไปอยู่ที่จังหวัดประจวบ นะฮะเราก็เชื่อว่าการ give back นะครับหรือการให้คืน บวกกับการ create more นะครับคือการให้มากขึ้น หรือว่าสร้างสรรค์ให้มันมากขึ้น นะครับ อันเนี้ยคือ สองอย่างที่รวมกันและทำให้เกิด Strength to Live นะฮะ บริษัทเราก็จะมีนโยบาย CSR นะครับหรือนโยบายความรับผิดชอบที่ธุรกิจเรามีต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม นะครับ นั่นก็คือ เสริมสร้างคุณภาพชีวิตอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของชุมชนนะครับ และ มีความรับผิดชอบต่อสังคม นะฮะ โดยที่เรามีมุมมองอย่างนี้ นะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นสังคมหรือชุมชนนะครับบวกกับสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจ นะฮะอันนี้เป็น3ก้อนหลัก นะครับ เราก็พยายามที่จะคิดว่า กิจกรรมต่างๆที่เราจะทำ เพื่อที่จะมาเสริม3ส่วนนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง นะฮะ เราก็ได้มา5อย่าง นะครับ1ก็คือกิจกรรมความรับผิดชอบต่อสังคม นะฮะเดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้หลังจากนี้ การศึกษา นะครับ สิ่งแวดล้อม นะฮะ พัฒนาอาชีพ นะครับหรือเสริมรายได้นะฮะ และทางด้านวัฒนธรรมและสาธารณสุขนะครับ5อย่าง ดังนั้นกิจกรรมของเรา ทำไปทำมาแล้วก็จะตกอยู่ใน5หมวดนี้ นะครับ คราวนี้เราทำมา10กว่าปีนะครับทำไปทำมาก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันทำแล้วมันเหมือนกับชกอยู่คนเดียว นะฮะ ไม่ได้ทำให้เขาดีขึ้นได้เลย นะครับซึ่งหลังๆคำว่าการพัฒนายั่งยืนก็เริ่มเข้ามาเราก็ปรับปรุงตัวเองนะฮะจนกระบวนการการทำกิจกรรมของเราวันนี้เนี่ย เราเริ่มจาก ตอบโจทย์เขาก่อนนะครับไม่ใช่ตอบโจทย์เรา กิจกรรมของเราในอดีตเนี่ยคือตอบโจทย์ของตัวเองว่าเราอยากทำอันนี้เราคิดว่าดีเราก็ทำนะฮะ ทุกวันนี้กิจกรรมของเราเนี่ยเราไม่ได้เริ่มจากตรงนี้ละ เราเริ่มจากเขาก่อน นะครับผู้ได้เขาควรจะได้อะไรนะครับเขาคาดหวังอะไรอยู่ นะฮะสิ่งที่ดีสำหรับเขาคืออะไรเอาตรงนี้มาเป็นตัวตั้ง นะครับ แล้วก็แทนที่จะทำคนเดียว นะครับก็ดึงเจ้าตัวผู้ที่จะได้ประโยชน์นี่แหละ รวมทั้ง stakeholder หรือคนที่เกี่ยวข้อง นะครับเข้ามาให้มีส่วนเข้ามาให้ได้มากที่สุด นะครับอย่างเช่นถ้าเราทำโครงการเกษตร เราเอาเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอเข้ามาเกี่ยวข้องได้ไหม นะครับเราทำเรื่องสุขภาพ เราไปดึงอสม.มาเกี่ยวได้ไหม นะครับมันมี stakeholder อะไรที่เกี่ยวข้อง นะฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่ stakeholder ที่เป็นหน่วยงานรัฐ แต่ว่าเป็นองค์กรเอกชนหรือเป็น NGO นะครับหรืออาจจะเป็นโรงเรียนนะครับครูบาอาจารย์หรือผู้รู้นะครับเดี๋ยวนี้มีผู้รู้ในสังคมเยอะ นะฮะเราพยายามที่จะดึงเข้ามาเพราะว่าเรารู้ว่า เราเนี่ยจริงๆแล้ว ไม่ควรจะเป็นเราที่เป็นผู้ทำนะฮะเราเป็นผู้สนับสนุนเป็นบทบาทที่ดีที่สุด นะครับผู้ทำเนี่ย ควรจะเป็นคนอื่นที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้มากกว่าเรา นะครับ จากตรงนั้นก็ เข้าไปสู่กระบวนการการพูดคุยหารือนะครับและสร้างความสัมพันธ์ที่ดี นะฮะเพื่อพัฒนาให้มันเกิดจุดที่สามารถทำร่วมกัน นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น process หรือว่าเป็นกระบวนการที่เราทำให้มันเป็นวงจร นะครับ จากการที่เรา ริเริ่มทำกิจกรรมหนึ่งกิจกรรม นะครับแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ นะฮะผ่านไป1ปี2ปี3ปี นะครับเราก็ใช้วงจรนี้ ขับเคลื่อนไปเรื่อยๆและปรับปรุงนะครับโดยที่มีเป้าหมายว่าในที่สุดแล้วเนี่ย เราอยากเลิก ฟังแล้วก็แปลก นะครับ เป้าหมายของการทำโครงการของเราทั้งหมดก็คือในที่สุดแล้วไม่ต้องมีเราอยู่ในภาพ นะฮะเขาสามารถวิ่งของเขาได้เอง นะครับ ต้องการเราเมื่อจำเป็นเท่านั้น นะฮะ เนื่องจากเราเองก็มีข้อจำกัด นะครับดังนั้นถ้าเราสามารถทุ่มเททำให้เขา เกิดได้นะฮะหรือยืนได้ โดยที่ไม่ต้องมีเราแล้ว เราก็สามารถไปทำอย่างอื่นต่อ นะครับไปคิดกิจกรรมอื่นไปช่วย stakeholder กลุ่มอื่นได้มากขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นเป้าในที่สุดแล้วคือต้องไม่มีเรา ตัวเราต้องหลุดออกมาจากวงนี้ให้ได้นะฮะ กิจกรรม5อย่างนะครับ หรือ5หมวด ก็จะมีเรื่องแรกนะครับคือเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งในตรงนี้เราก็กำหนดไปว่า เราอยากมี ส่วนช่วย นะครับ ผู้ด้อยโอกาส เนื่องจากว่า จะเรียกว่าอะไรดีฮะระบบ safety net หรือว่าการดูแลคนด้อยโอกาสของประเทศเราเนี่ย เมื่อเทียบกับประเทศที่เจริญแล้ว เรา ตะข่ายเรายังมีช่องโหว่เยอะ นะครับคนที่ ด้อยโอกาสหรือคนที่เดือดร้อนและต้องตกจากตรงนี้ไปนะฮะแล้วก็ไม่สามารถที่จะยืนได้ด้วยตัวเองเนี่ยประเทศเรามีมากกว่าคนอื่น นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราเน้นเป็นพิเศษ นะครับเพราะฉะนั้น กิจกรรมที่เราทำนะฮะอย่างเช่นโครงการเรื่องเกษตรไร้สารพิษที่เราทำร่วมกับโรงเรียนและประชานุเคราะห์นะครับ3แห่ง มีนักเรียนผู้ด้อยโอกาส 3,000 กว่าคน นะครับที่3จังหวัดนะฮะ การให้โอกาสให้กับ คน นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนวัตกรรมของเราเองด้วยนะครับคือการ กระตุ้นให้เกิดการสร้างสรรค์ นะครับในการออกแบบวิศวกรรม นะครับ โครงการ SSI อาสานะครับก็คือจิตอาสานะครับซึ่งบริษัทเราทำมาทั้งหมด5ครั้งในรอบ1ปีที่ผ่านมานะครับก็มีพนักงานเข้ามาร่วมทั้งหมด 1,200 กว่าคน นะฮะ ใช้แมนอาวหรือชั่วโมงการทำงานไป 6,000 กว่าชั่วโมง นะครับไปช่วยบูรณะวัดไปช่วยสร้างศูนย์แห่งการเรียนรู้นะครับไปช่วยสร้าง ศาลานะครับทาสีเทปูนนะครับ อันนี้ก็ขับเคลื่อนโดยพนักงาน นะครับหมายความว่า เนื่องจากว่าพนักงานเราก็คือชาวบ้าน นะฮะเขารู้ดีว่าชุมชนที่เขาอยู่ขาดอะไร นะครับเพราะฉะนั้น ให้มีส่วนร่วมตั้งแต่ การคิดริเริ่ม นะครับการกำหนดรูปแบบของตัวโครงการ และในที่สุดไปลงมือทำเองโดยที่เราเป็นคนสนับสนุน นะครับแต่อันนี้ก็ต้องเรียนว่า ทุกคน พนักงานทุกคนเนี่ย มีความตั้งใจดี นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ ถ้าลงมือทำจริงๆเนี่ย มาบ้างไม่มาบ้าง นะฮะทุกคนเป็นคนดีแต่มาบ้างไม่มาบ้าง นะครับ เพราะฉะนั้นภาระของบริษัทหรือผู้บริหารนะครับ ก็คือ ต้องเป็นคนแรกที่ไปถึงก่อน นะครับต้องเป็นคนที่อยู่หน้างานเสมอ นะฮะเพื่อที่ทุกคนเขาจะได้เห็นและ อันนี้คือสิ่งที่ควรจะเป็น นะครับและเขาเข้าใจว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์จริงๆ นะครับ จากแรก